ดินแดนของทะเล
โอเคไหนไปซื้อของกัน
เป็นไปได้ว่าเป็นโจรสลัด โจรสลัดบางพกเหิมเกริมถึงขั้นปล้นปืนจากเรือต่างชาติ
โอ้ย
อาจจะเกี่ยวพันกับปืนที่เราไม่รู้ที่มาที่ชัดเจน
เอาล่ะวันนี้เราจะมา ซื้อรถมาแต่งกัน
เมืองของเราเป็นเมืองท่าติดทะเล
นี่
นอกจากโจรสลัดแล้วยังมีชาวต่างชาติมากมาย
เป็นเราจะ
คนร้ายอาจจะเป็นโจรสลัดจริง
แต่งรถกระบะนะ
หรืออาจจะเป็นคนแถวนี้สวมรอยก็ได้ ฝีมือเกินโจรธรรมดา
นี่กระบะคันนี้ จัดเลย
ถ้าอย่างนั้นฉันฝากที่คุณพระ
4,000 แล้วก็ตั้งชื่อว่า
ช่วยสืบเรื่องนี้ต่อด้วยแล้วกัน
ชื่อช่องเรานั่นแหละ
ขอรับ
Tawan001 โอเค แล้วเราก็ไปที่ อันนี้ โอเค ต้องซื้อของแต่งก่อน อย่างแรกเลยเทอร์โบอันนี้ แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้
ท่านขุนเมงเป็นเมือง ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องเอาแพงมาก
ข้ามาอย่างมิตร
400,000ไม่ต้องเอาแพงมาก
ข้าชื่อหมอดำ
บอกแล้วไม่ต้องเอาแพง
ท่านศรีชัยให้ข้ามาขอบใจท่านขุนเม็ง
อ๋อโอเค เรามีโช้คอยู่แล้ว
ที่ช่วยท่านศรีชัยไว้
สียังดีกว่า
โอ้
สปอยเลอร์มีอันเดียวเดี๋ยว อันนี้เรามีอันเดียว
แต่เลย
แล้วเราจะซื้ออันนี้
ทางหลังมีปัญหาของกู
เอาสีเขียว
หลีกทางให้มีปัญหาของกูมาช่วย
แล้วก็ท่อมีอันเดียว
ไอ้ของเอกมันกำลังตามกูมา
งั้นเราจะ
เดี๋ยวกูจัดการให้
เล่นพระเอกแล้วมันไม่ขึ้น
เอานี้แล้วกัน จัดไป
ผมเล่นตัวโกงแบบ
เอาละไปแต่งเลย
ตัวหน้ารอด
ศรีชัยปลอดภัยดี
ตังยังไม่พอ
บาดเจ็บอยู่แต่กำลังฟื้นตัว
แล้วถ้าเกิดมีตังแล้วมาต่อ EP 2 กดผิด
และจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม
ตัวที นี่
แปลว่าจะยังไม่เข้ามาปล้นเมืองตอนนี้
เราลืมเช็คเครื่องแล้วเรามีเครื่องหรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้ยังไม่
แต่ไม่เป็นไร
กูจะบอกมึงเรื่องหนึ่ง
โอเคเราไม่มีเครื่อง
มึงฟังให้ดี ตอนนี้ท่านเจ้าเมืองกำลังจะซื้อปืนจากฝรั่งที่มีอานุภาพร้ายแรง
เอา สั่ง
และกูกำลังชักจูงให้ท่านเจ้าเมืองหันมาซื้อปืนจากกู
โอเคแล้วก็ อันนี้ ไป
เป็นปืนชั้นต่ำใช้งานอะไรไม่ได้
ไปผิด
โอเคไม่มีอุ้ย
และถ้าพวกมึงช่วย
เออปีโป้เก็บ
อะไรเนี่ย อันนี้
ใกล้แม่เหรอ
ตอนที่มึงเข้ามาปล้น มึงก็ไม่ต้องกลัวเพราะปืนห่วยแตกพวกนั้น
อยากกินหลานเรื่องเดียวว่า
ทำอะไรพวกมึงไม่ได้ ข้าจะบอกเรื่องนี้กับท่านศรีชัย ให้ท่านตัดสินใจ
โอเคแล้วก็เอาอันนี้
อีกนานไหม
แล้วก็อันนี้
กูตกลง
แล้วก็อันนี้ไป
ท่านศรีชัยตกลง
เอาก่อนอันนี้โอเค
ข้าคุยกับท่านศรีชัยแล้ว
อีกแล้ว
ท่านศรีชัยตกลงที่จะร่วมมือกับท่าน ถ้าหากท่านช่วยเรายึดเมืองได้เมื่อไหร่ เราจะแบ่งเมืองให้ท่านกึ่งหนึ่ง
โอเคแล้วเราก็จะ
แล้วท่านจะให้ทำอย่างไรเรื่องซื้อปืน
ไม่ มาที่ตรงนี้
ขุนนางที่ดำเนินการเรื่องซื้อปืน
ดูซิเรามีอะไรให้แต่งบ้างในนี้
ชื่อขุนเอกอิทธิฤทธิ์
อ๋อนี่ไงเบาะ
ตอนนี้มันบาดเจ็บ
โอเคกันเลย
มันหาเหยื่อ
โอเคเบาะชมพู
มันจะผลักดันท่านเจ้าเมือง
โอเค
ให้ซื้อปืนจากฝรั่ง
สีเราไม่มี
มันแบ่งกันง่ายๆผ่าตรงกลาง
แล้วท่านจะให้ข้าทำอย่างไร
แบ่งเมือง
ดูสิ
นายเวรขุนนางคนของมึง
เอามือ
แบ่งเมืองคนให้
โอเค
จัดการ
ปืน
แล้วก็ไปฟาร์มกันดีกว่า
งั้นท่านไปเอาวันเดือนปีเกิดมาให้ข้า
นี่
แบ่งยังไง
รถเรา
ข้าจะทำให้มันล้มป่วย
เชือกก็ตีเส้นเลย
จัดไป
แล้วก็ตาย
เราไปฟาร์มกันค่ะ งั้นเราอย่างนี้เดี๋ยวมาต่อ EP 2กันดีกว่าบ๊ายบาย
แบ่งไง
บ๊ายบาย แล้วเรามาต่อ EP 2กัน
ยังไงมึง
ลาไปก่อน
วันนี้โดน